วันนี้พวกเราจะมาทำเมนูคลาสสิกค็อกเทลจากบรั่นดี ที่มีรสชาติหวานๆ แต่ก็แอบมีกลิ่นแอลมอนด์และเครื่องเทศด้วย ซึ่งเมนูคลาสสิกนี้มีชื่อว่า Japanese Cocktail ครับ ถึงแม้ว่าเมนูนี้จะมีชื่อว่า Japanese แต่มันกลับไม่มีส่วนผสมอะไรที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลย ซึ่งเมนู Japanese Cocktail นี้นะครับ เป็นเมนู original ที่ถูกคิดค้นขึ้นโดย The Professor หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Jerry Thomas ที่พวกเรารักและเคารพยิ่งนักครับ เมนูนี้นะครับเกิดขึ้นในบาร์ของเขาเองที่มีชื่อว่า Palace ในช่วงปี 1860 หรือเป็นในยุคที่ประเทศสหรัฐอเมริกากำลังเริ่มการเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศนั่นเอง ซึ่งเจ้าค็อกเทลนี้ก็เกิดขึ้นให้กับลูกค้าที่เดินทางมาจากอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างประเทศญี่ปุ่น แต่ลูกค้าคนนี้ครับเขาไม่ใช่คนญี่ปุ่นธรรมดาทั่วไป เพราะว่าลูกค้าคนนี้คือคุณ Tateishi Onojirou Noriyuki ครับ ซึ่งเขาคนนี้เป็นหนึ่งในคณะนักการทูตของประเทศญี่ปุ่นที่กำลังทำการเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกอีกด้วย